รู้หรือยังปุ่มนี้ในแต่ละปุ่มของรถคุณช่วยให้ประหยัดน้ำมันได้จริง แต่ละปุ่มทำงานยังไงไปดูกัน เริ่มกันที่ปุ่ม Eco Mode นะครับ พบกันได้นะครับในหลายรุ่นของรถยนต์ Honda นะครับ ในรุ่นทั้ง Hybrid และ Turbo นะครับ ลดการตอบสนองของคันเร่ง ปรับการทำงานของแอร์ให้ประหยัด เน้นการขับขี่แบบนุ่มนวล โหมดนี้เหมาะกับการใช้งานในเมืองนะครับ เพราะว่าจะมีการเบรกนะครับ มีการหยุดรถบ่อยๆนะครับ มีการออกตัวบ่อยๆ ช่วยลดการประหยัดน้ำมันได้มากนะครับในการออกตัวนะครับ ลองใช้กันดูนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของปุ่ม อี วี Mode นะครับ จะทำให้รถเนี่ยใช้พลังงานจากแค่ในตัวของตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ โดยไม่มีการใช้น้ำมันเลยนะครับ ปุ่มนี้เลย ใช้ได้ในความเร็วต่ำนะครับ เหมาะกับใช้ขับในหมู่บ้านนะครับ หรือที่จอดรถนะครับ ระยะทางสั้นๆเท่านั้นนะครับ ข้อดีคือเงียบนะครับ และประหยัดนะครับ แต่โหมดนี้เราจะสามารถใช้งานได้ต่อเมื่อตัวแบตมีแบตเตอรี่เหลือเพียงพอนะครับ ครับ สุดท้ายเป็นระบบ idle stop นะครับ เวลารถยนต์ติดไฟแดงเหยียบเบรกลึกๆนะครับ เครื่องยนต์จะตัดการทำงานให้นะครับ แต่ระบบไฟฟ้าเนี่ยยังคงทำงานอยู่นะครับ ก็จะช่วยประหยัดน้ำมันขึ้นอีก เวลาปล่อยเท้าออกจากเบรกครับ เครื่องยนต์จะสตาร์ทติดขึ้นมา ประหยัดน้ำมันตอนจอดนานนะครับ ช่วยลดมลพิษครับ แต่ว่าถ้าไม่ชอบอ่ะสามารถปิดได้นะครับ ปุ่มนี้นะครับ ถ้าใช้ถูกจังหวะประหยัดจริงนะ ปุ่มพวกนี้ไม่ได้มีไว้แค่โชว์นะครับ ถ้าเรารู้จังหวะในการใช้งานจะช่วยให้เราประหยัดน้ำมันได้จริงนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ กด Subscribe นะครับ กดถูกใจ กดกระดิ่งช่อง United Honda นะครับ ขอบคุณครับ